ซื้อคอมประกอบทั้งทีต้องใช้ Power Supply เท่าไหร่ UPS เครื่องสำรองไฟต้องเป็นแบบไหน วันนี้มีคำตอบ ประกอบคอมมาเนี่ยผมเชื่อได้ว่ามันมีหลากหลายสเปคกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมหลักพัน คอมหลักหมื่น หรือว่าคอมหลักแสนเนี่ย เราจะใช้งานตัว Power Supply เครื่องกี่วัตต์ดี หรือว่าใช้ตัวเครื่องสำรองไฟ UPS กำลังไฟเท่าไหร่ดี วันนี้นะครับผมจะมีมาแนะนำกันสำหรับการเลือกซื้อเลือกประกอบเลย ข้อแรกเลยนะครับผมเราจะใช้ Power Supply เท่าไหร่เนี่ยให้อิงตามตัวการ์ดจอของเรานั่นเองนะครับการ์ดจอของเราเนี่ยใช้รุ่นไหนพลิกไปดูที่ด้านหลังกล่อง หรือดูใน user manual เขาจะมีเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าต้องการ power supply กี่วัตต์ ยกตัวอย่างเช่นการ์ดจอรุ่นล่าสุดอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti จะมีระบุ recommend เอาไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ หรืออย่างการ์ดจอตัวบนๆตัวท็อปๆอย่าง อาร์ เอ็กซ์ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย หรือว่าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ จะมีระบุเอาไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เพียงเท่านี้เราก็สามารถประกอบคอมพิวเตอร์ใช้งานได้แบบสบายๆ ส่วนคอมที่ไม่มีการ์ดจอหรือว่าใช้การ์ดจอรุ่นต่ำๆ power supply ที่พอเหมาะพอควรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยกัน โดย power supply พวกนี้นะครับเขาจะต้องเผื่อกำลังเอาไว้ไม่ควรให้โหลดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตัว power supply ที่สามารถจ่ายไฟได้เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานตัว power supply อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น สอง 80 Plus คืออะไรทำไมเดี๋ยวนี้ได้ยินชอบว่าต้องซื้อ power supply ที่มี 80 Plus ต้องมี 80 Plus Gold ต้องมี 80 Plus everything Jingle Bell ต้องบอกอย่างนี้ครับโลโก้ 80 Plus เนี่ยมันเป็นโลโก้ประหยัดไฟเป็นมาตรฐานเหมือนกับเบอร์ ห้า นะครับ จะมีหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น White Bronze Silver Gold Platinum Titanium จะมีมาหลากหลายขนาดหลากหลายรูปแบบ ซึ่งถ้าเป็นตัว 80 Plus บนๆเนี่ยจะประหยัดไฟมากที่สุด จ่ายไฟกินไฟไป หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายไฟได้ เก้าสิบแปด วัตต์อะไรประมาณนี้ แต่ตัว 80 Plus เนี่ยมันก็เลยโยงอิงไปถึงคุณภาพในไส้ในของ power supply ถ้าไส้ในของ power supply ไม่ดีเนี่ยมันก็จะสูญเสียพลังงานไปเยอะ คุณภาพของตัว power supply มันก็ drop ลงเขาก็เลยเอามาใช้เป็นเกณฑ์ในการซื้อกันแบบง่ายๆว่า ยิ่งมี 80 Plus สูงเท่าไหร่ power supply ยิ่งดีเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้จำเป็นที่เราต้องใช้ power supply 80 Plus Gold 80 Plus Titanium เราสามารถใช้แค่มี 80 Plus ธรรมดาทั่วๆไปก็ใช้งานได้แล้ว ประหยัดพลังงาน save เงินระยะยาว สาม เลือกใช้งาน UPS ให้ตรงตามความต้องการ อย่างสมมุติเราประกอบคอมขึ้นมา หนึ่ง เครื่องเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ซี พี ยู อาจจะเป็น Ryzen เจ็ด แน่นอนว่า NVIDIA เขียนเคลมเอาไว้ทางด้านหลังว่าต้องการ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เราอาจจะซื้อ UPS ขั้นต่ำ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ มันก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะมีหน้าจอใช้งานอยู่ เราจะมีลำโพง เราจะมีปรินเตอร์ อุปกรณ์พวกนี้ล้วนกินไฟ ดังนั้นเราควรที่จะต้องเผื่อกำลังไฟของ UPS ให้สูงกว่าตัว Power Supply ในเครื่องเป็นการคำนวณแบบง่ายๆ basic แต่เอาจริงๆแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์เราจะไม่ได้กินไฟเยอะเท่าตัว Power Supply ที่เขียนเอาไว้ แต่การซื้อ UPS เนี่ยเหลือดีกว่าขาด ข้อ สี่ สี่ ซื้อ UPS ประเภทไหนดี UPS ในท้องตลาดมีมากมายหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Modified Sine Wave Pure Sine Wave Simulate Sine Wave True Online อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย แน่นอนมันมีความแตกต่างในการจ่ายไฟ True Online ถือว่าเป็นระดับเทพสุดบนสุดของทาง UPS ในการใช้งานสำรองไฟ เพราะว่าจะเหมือนกับการใช้งานปลั๊กไฟบ้านแบบปกติเลย แต่รองลงมาเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็น Pure Sine Wave นะครับ แต่ยังไม่ใช่ True Online ตัวนี้ราคาจะลดหลั่นลงมาจับต้องได้แล้วก็จะเป็นพวก Modify Sine Wave กับ Step Sine Wave ในราคา UPS ราคาถูก ถามว่าใช้งานสำรองไฟได้เหมือนกันไหม ใช้งานได้ แต่การจ่ายไฟที่นิ่ง การปรับแรงดันไฟหรือว่าความเสถียรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดหลั่นลงมา อยู่ที่ว่าคุณต้องการเลือกแบบไหน ถ้าแค่ให้สำรองใช้งานได้ทั่วๆไป UPS สามสี่ พัน บาท ก็ใช้งานได้แล้ว ห้า พูดถึงเรื่องของไฟไฟกันไปแล้วนะครับ รางปลั๊กเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้าม ประกอบคอมมา สองสามแสน เลือกใช้รางปลั๊กอยู่ราคา หกสิบ บาท โอ้โห ไฟจะไหม้บ้านวันไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าเรื่องของอัคคีภัยเนี่ยมักจะเกิดจากตัวรางปลั๊กไฟที่เราเลือกใช้งานกันหรือการเสียบปลั๊กไฟไม่แน่นเนี่ยแหละครับ รางปลั๊กไฟราคาถูกๆนะครับ เวลาเสียบแล้วเนี่ยมันจะหลวม มันจะทำให้เกิดการอาร์คจนเกิดความร้อนจนไฟไหม้ขึ้นมาได้ แต่รางปลั๊กดีๆ รางปลั๊กแพงๆเนี่ยเสียบแล้วแน่นน่าสัมผัสดี มันทำให้ตัวปลั๊กมันเย็นไม่เกิดความร้อนแล้วก็ไม่เกิดอัคคีภัยนั่นเอง ส่วนรางปลั๊กที่มีระบบเรื่องของการกระชาก เรื่องของการฟ้าผ่าเนี่ยก็ถือว่าเป็น option เสริมเราสามารถเลือกรูปแบบซื้อแบบตามความต้องการได้ แต่ที่สำคัญเลย รางปลั๊กที่ดีต้องมีมอกก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ guideline สั้นๆ ในเรื่องของ Power Supply ในเรื่องของ UPS หรือเกี่ยวกับไฟในของคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างใช้ไฟนะครับ ไฟเนี่ยเปรียบเสมือนอาหาร ถ้าเรากินอาหารไม่ดี มันก็ทำงานได้ไม่ดี สุขภาพก็ไม่ดี อุปกรณ์ ไอ ที ก็เช่นเดียวกัน เราควรเลือกให้ดีว่าเราควรจะต้องใช้งานแบบไหนสำหรับใครที่มีหัวข้ออื่นที่อยากจะรู้นะครับ อยากจะให้ผมมา guideline พูดเล่าโม้ให้ฟังเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาทางด้านล่างตรงนี้กันได้นะครับ และเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง